หูก็บ่มีจบปสี่หาแต่หญ้าเกี่ยวหญ้าเกี่ยวโยงให้งัวให้ควายอยู่บ้านอยู่ซองสิ้นเดือนมาจะก็ได้นำเขาซ้ำบ่เดียวนี่เว้าอยู่นี่
อุ้ยมึงก็ได้อีหลีนั่นติล่ะนี่หญ้าลากหญ้าอีหลีนี่หญ้าตัวนี้ก็เสียไปให้ควายกินน่ะ
อุ้ยก็สิแม่นดีอยู่ได้เนาะบ้านเฮาอันงานเฮาก็เฮ็ดงานอยู่เฮือนเฮาแล้วก็เฮาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ของเฮาเฮาก็เฮ็ดงานส่งเพิ่นซื่อๆคือเจ้าว่านี่บ่ต้องมีงานส่งเพิ่นเพิ่นว่าเด้เนาะ
อืม อืม เออดูเด้อมึงนั่นกำลังเฮ็ดฝ้าวเฮ็ดให้มันได้น้ำเพิ่น
เฮ็ดจังไดเนาะข้อยคือจักได้แท้เนาะข้อยดีใจนำเจ้าได้ยายเด้อว่าเจ้าสิบ่ได้นำเขาได้นี่ข้อยว่าได้อีหลีอยู่บ่ข้อยว่าน่ะ
เออ เออ อืม แม่น
คันเจ้าได้ข้อยก็ดีใจนำเจ้าได้ยายเด้อจากใจจริงเลยยายเด้อ
เออเออเออ เออ
อุ้ยจะมาแต่ไสนั่นยาย เจ้าบ่แดดบ่ฮ้อนมาบ้านเมืองเขาละแดดอยู่ในโฮมในเงาเจ้าละบ่ฮู้แดดเนาะจะไปจังไดมาจังไดแดดจนว่ากับฮู้จะพาขี่รถพาแดดมาจังได คนจังไดจังบ่ฮู้แดด ฮ้อนก็ฮ้อนนี่เป็นลมเป็นแรงน้ำของน้ำทางผู้ใดสิเบิ่งเอาเจ้านี่ อุ้ยเจ้าก็สร้างเป็นเนาะสร้างดูแท้ เขาละพากันลี่อยู่ในเฮือนในซ่านเพิ่นละขี่รถพาแดดเขียวแดดมาหยังละ
อัน บ่ต้องดิ้นรนออกไปฮอดกรุงเทพกรุงไทย เพิ่นก็ได้เงินมาใส่มาสอยเบิดทุกสิ่งทุกอย่างได้ยายน้ำนั่น บ้านนี้อันเพิ่นก็เลยสิมาขอบคุณเพิ่นนี่ล่ะ
Wow.
ขอบคุณอีหลี บ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิมีฮอดมื้อนี้เป็นมื้อของยายน้ำได้เงินนำ เฟซบุ๊ก เพิ่นเนาะ อัน ก็ได้ส่งประกันประกอบตีหลังงวดนี้ เออมันก็บ่น้อยดอกหกเจ็ดพันเนาะนี่ยายน้ำก็บ่ได้มาอ้างมาอวดได้ยายน้ำมาขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นเปิดโอกาสให้ไทเฮาคนลากหญ้าคือว่านี่ล่ะ ลากหญ้าลากยุงอยู่ในบ้านนอกจะเฮานี่อยู่แบบใด
Wow.
สถานะใด คันดูเฮ็ดกับเพิ่น เป็นคนขยันนั่นคือได้เงินนำเพิ่นร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อเพื่อนเพื่อนเจ้าเลี้ยวเฮาเด้อ ให้เขามาเฮ็ดนำกันเด้อ ได้เงินนำเพิ่นอีหลี
Wow.
คันเฮ็ดได้นั่น ยายน้ำนั่นก็ดีใจจนเว้าก็บ่ถือมาถ้าเฮาว่านี่ล่ะ ให้เพิ่นดูดีมีแห้งเนาะเพราะเพิ่นได้ปันเงินในหมู่ตาเฮาซาวเลี้ยวนี่ได้เงินได้คำนำเพิ่น อันคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกก็มีหลายเติบอดบ่ล้นทนบ่ได้จนได้มาขอบคุณอีก อีกรอบอีกหลายๆรอบยายน้ำก็สิขอบคุณอยู่จังสี่เด้อขอบคุณค่ะ
อีหลีบ่ยายเจ้าได้เงินนำเขาอีหลีบ่ได้เงินนำพ่อใหญ่มากอีหลีบ่เนี่ย
โอ้ยก็ได้อีหลีติละตอก
อุ้ยเจ้านั่นคนความหูก็บ่มีจบปสี่หาแต่หญ้าเกี่ยวหญ้าเกี่ยวโยงให้งัวให้ควายอยู่บ้านอยู่ซองสิ้นเดือนมาจะก็ได้นำเขาซ้ำบ่เดียวนี่เว้าอยู่นี่
อุ้ยมึงก็ได้อีหลีนั่นติละนี่หญ้าลากหญ้าอีหลีนี่หญ้าตัวนี้ก็เสียไปให้ควายกินน่ะ
อุ้ยก็สิแม่นดีอยู่ได้เนาะบ้านเฮาอันงานเฮาก็เฮ็ดงานอยู่เฮือนเฮาแล้วก็เฮาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ของเฮาเฮาก็เฮ็ดงานส่งเพิ่นซื่อๆคือเจ้าว่านี่บ่ต้องมีงานส่งเพิ่นเพิ่นว่าเด้เนาะ
อืม อืม เออดูเด้อมึงนั่นกำลังเฮ็ดฝ้าวเฮ็ดให้มันได้น้ำเพิ่น
เฮ็ดจังไดเนาะข้อยคือจักได้แท้เนาะข้อยดีใจนำเจ้าได้ยายเด้อ
เออ เออ